สรุปผลการแข่งขันศึก RWS วันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับคุณผู้ชมครับ จัดแข่งขันที่เวทีมวยราชดำเนินครับรายงานผลกับผมบีมรีพอร์ตเหมือนเดิมครับ สนับสนุนการรายงานผลโดยเพจข่าวมวยไทยออนไลน์ครับ ผลการแข่งขันแต่ละคู่จะเป็นอย่างไรบ้างครับเดี๋ยวไปเริ่มกันที่คู่แรกเลยครับแฟนมวยครับ เป็นการพบกันระหว่างไซดาเนียลูกทรายกองดินครับ นักชกจากกรุงเทพครับเจอกับน่ารักหนุ่มพรเทพจากกาฬสินธุ์ครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ครับ มาดูฮะวันนี้ไซดาเนียครับ มีทั้งทีมลูกทรายกองดินมากันเยอะครับวันนี้รวมถึงพี่เขยอย่างรถถังครับ มาบัญชาเกมอยู่ที่มุมด้วยครับ ลูกเกมต้นๆนี่ดูว่า สู้กันได้สนุกครับแต่พอมาช่วงยกสองยกสามครับ น่ารักยิ่งต่อยยิ่งแข็งแกร่งแข็งแรงจังหวะนี้โอ้โหเกือบตกเวทีครับ แม่กรรมการต้องหนึ่งไว้เลยครับ วันน่ารักนี่ยิ่งต่อยยิ่งเก่งยิ่งต่อยยิ่งแกร่งครับนี่ครับ มีบอกยั่วด้วยครับเข้ามาดิครับวางชิงซ้ายไปดันดันดันครับปู้นี่พยายามจะจะเหวี่ยงครับ แต่ความพลิ้วความหลากหลายครับหลักเหลี่ยมของน่ารักนี่ดีเหลือเกินครับดูครับตีเข้าซ้ายจัดเข้าซ้ายเสียบเข้าซ้ายเสียบไปโอ้โหกระทุ้งไม่เลิกแล้วโอ้โห โอ้โดนชุดนี้เข้าไปครับท่านไซดาเนียครับ ถึงกับสะดุ้งหยุดไปหรือเปล่าครับนี่ครับ หยุดไปตั้งหลักพักหนึ่งเลยเดินเข่าไปชุดใหญ่ครับ ยิ่งต่อยยิ่งแกร่งยิ่งต่อยยิ่งเก่งครับทางด้านน่ารักหนุ่มพรเทพครับ มาต่อยในรายการ RWS นี่หลายครั้งแล้วครับ ยังไม่รู้จักคำว่าพ่ายแพ้เลยครับแล้วไฟนี้ก็ เก็บชัยไปอีกครั้งหนึ่งครับ สาวสวยน่ารักจากกาฬสินธุ์ครับ น่ารักหนุ่มพรเทพครับชนะคะแนนไปเอกฉันท์สามเสียงครับคุณผู้ชมครับน่าติดตามมากๆครับ สำหรับสาวน้อยน่ารักจากกาฬสินธุ์รายนี้ครับ ฝีมือดีมีความแข็งแกร่งแข็งแรงครับ นี่ครับบางถังครับพี่เขยครับ ออกมาให้กำลังใจครับ ให้กับทางด้านของเซดาเนียครับ จะตัวก็มีรายการครับ ช่วงเดือนมีนาที่ไซตามะญี่ปุ่นครับในศึกวันหนึ่งเจ็ดสองสำหรับทางด้านของรถถังครับ มาต่อกันที่คู่ที่สองของรายการครับ ทะเลทองจงเจริญมวยไทยจากบุรีรัมย์ครับเจอกับ เอ็นเกียร์ครับ นักชกจากสหรัฐอเมริกาครับพิกัดหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ปอนด์ครับมาดูว่าวันนี้ทะเลทองครับ นักชกจาก จังหวัดบุรีรัมย์วันนี้วางแข้งขวาไปครับ แกหน้าแบบไม่ค่อยจะยิ้มแย้มเท่าไหร่ครับ แต่ออกอาวุธนี่แข้งหวดเหลือเกินครับทางด้านของทะเลทองครับ ดูครับพยายามจะเอียนเกียร์นี่ก็พยายามที่จะ หัวแข้งซ้ายมาครับแต่ความแม่นยำครับ ความหนักความคล่องนี่ดูว่าทางด้านทะเลทองครับ จะค่อยๆ เตะสะสมแข้งไปเรื่อยครับ ขณะที่ เอียนเกียร์เองก็ ดูว่าความหลากหลายจะน้อยกว่าครับ รวมถึงความแม่นยำเนี่ยก็จะเป็นรองครับนักชกไทยอยู่พอสมควรครับ ขยับขยับเข้ามาโดนเตะเสียหลักจังหวะนี้ครับฮุกเข่าไปครับ ไม่ธรรมดาครับนักชกไทยเอาอยู่ฮะเวทีนี้วางแข้งขวาครับขยับขยับเข้ามาแหม่ นิ่งเหลือเกินครับ ทะเลทองจงเจริญมวยไทยครับนี่ฮะอ่อนกว่าครับ ทำความเคารพรุ่นพี่ไปครับคะแนนนี้เอกฉันท์สามเสียงครับคุณผู้ชมครับ ทะเลทองจงเจริญมวยไทยครับเอาชนะคะแนนไปครับมา ต่อกันที่คู่ที่สามของรายการครับ เดอะสตาร์เพชรเกียรติเพชรจากเมืองสร้างสุรินทร์มาลุยกันครับ เจอกับดีแอร์บาเนลมาดี้จากโมร็อกโกครับต่อยกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์มาดูครับ อันนี้เดอะสตาร์ครับประเภทที่ ต่อย entertain ต่อยบวกกับแฟนมวยนี่ให้ได้ลุ้นกันตลอดอยู่แล้วครับบัตรความอัดนี้ครับ โอ้โห ครับหัวทิ่มเลยครับดีแอร์ครับ เอา ลุกขึ้นมามีอาการยังเมาเมาอยู่นิดหนึ่งครับ เฟียข้าวซะก่อน กรรมการชูมืออ่ะยังไหวครับขยับขยับเข้ามาแล้วก็ถีบหน้าเลยครับโอ้โหเอารอดไม่รอดครับเดอะสตาร์ย้ำครับ เล็งแล้วหมัดขวาหมัดขวาอีกทีแต่ตัวออกอาวุธนี่ไม่สุดเหยียดเท่าไหร่ครับ คือต่อยอะต่อยแบบไม่ทิ้งทั้งไหล่ครับดูว่าน้ำหนักมันเหมือนจะ ไม่ค่อยจะ แรงแล้วครับ นี่ฮะยิงประชิดตัวนี่ช่วงจังหวะช่วงระหว่างการออกอาวุธนี่มัน มันไม่ค่อยเหมือนไม่ไม่ค่อยเข้าเป้าแล้วนะครับ ตอนแรกเหมือนจะปิดเกมได้ครับได้นับนะ ต่อยไปถอยมาแล้วนี่ดีแอร์ก็ เริ่มฟื้นครับ การเตือนถ้าปัดขาไม่ได้ครับ เนี่ยมีเสียววูบวาบด้วยครับช่วงยกสามครับ ไปไปมามาเนี่ยกลายเป็นดีแอร์ครับ ถล่มในช่วงท้ายๆครับ ได้นับในช่วงจังหวะยกสองนั่นแหละฮะ แล้วก็มีความ เป็นมวยที่หลักเหลี่ยมดีกว่าครับ จนกระทั่งครบยกไปแล้วเนี่ยคะแนนก็เอกฉันท์ครับเป็นทางด้านของเดอะสตาร์เพชรเกียรติเพชรครับ นักชกจากจังหวัดสุรินทร์เมืองมวยอีกจังหวัดหนึ่งครับ ชนะคะแนนไปครับมาต่อกันที่คู่ที่สี่ของรายการ ขุนหาญเล็กสิงห์มาวินครับนักชกแดนใต้จากสตูลเจอกับ ดาเมียนอาลามอสจากฝรั่งเศสครับ ต่อยกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบสามปอนด์ครับ อันนี้เนี่ยขุนหาญเล็กมาแข็งแกร่งแข็งแรงเลยครับพยายามจะปล้ำวงในครับบิดมาอืมจังหวะบิดมาแต่ว่าออกอาวุธไม่ได้ครับ จังหวะที่คู่ชกนี้รวบเอวไว้ครับ เดี๋ยววางแข้งซ้ายแล้วก็มัดซ้ายขวาครับเอาย่อไปโยนเข้าไปอีกที่เออนี่จะเข้ามารวบไม่ใช่จะกัดเข้าซ้ายไป จังหวะนี้สับศอกซ้ายครับ จังหวะสักครู่ที่ศอกเข่าขวาฮะ จังหวะเนี่ยเขาพยายามจะรวบใต้ปีกไว้ครับเนี่ยพอเวลาที่ เอ่อเวลารวบเนี่ย ทำให้มวยเข่าพอมันมันไม่มีช่วงมันไม่มีระยะมันไม่สามารถที่จะแทงเข่าได้ครับ ก็ถือว่าเขาโอ้โหโยนเข่าซ้ายตามไปอีกทีหนึ่งครับแม่ <laughs> หลุดออกนอกเชือกแต่กรรมการไม่ได้นับครับ มองว่าเป็นจังหวะที่เสียหลักครับ แหมเขินเลยครับทางด้านของดาเมียนครับวางแข้งซ้ายไปวางแข้งขวาคืนมาแลกกันแต่แม่น้ำนำไปดูทิศเออ จับจับไล่แขนขวางโอ้นี่ฮะแกลงล่างตลอดเลยครับ พอรวบไว้เนี่ยมวยเข่าก็ทำอะไรไม่ได้ครับเป็นลูกแก้ของ ต่างชาติตะวันข้างขวาโอ้โหพลาดกันขวาปัดซ้ายอีกทีโอ้เกือบไปครับขุนหาญเล็ก โดนชุดนี้เข้าไปนี่เสียววาบเลยเหมือนกันครับ แม่มีจังหวะแถมกรรมการเตือนครับนี่ครับมีจังหวะที่ว่าซ้ายมัดขวาครับ ไล่แขนจับดัดดีเข้าซ้ายไปแล้วก็หมัดอีกที โอ้โห ทนเอาเรื่องครับ ดาเมียนนักชกรายนี้จากฝรั่งเศสครับ ช่วงท้ายๆไปปลายครับผ่อนเกมครับท่านดาเมียนครับ พยายามจะแก้ครับจังหวะที่เตะหลุดครับ นี่ฮะพอจะเข้าจับในก็โอ้ จะไปรวบเขาสุดท้ายเสียหลัก ลงไปนอนอยู่ข้างล่างครับ แหม พยายามเต็มที่แหละครับ ดูว่าช่วงท้ายๆไปปลายตัวเองดูเหมือนจะแผ่วไปด้วยท่านดาเมียนครับ ยอมรับสารภาพครับ ดูตามภาพตามสายตาก็แน่นอนครับ คะแนนนี่ขาดลอยครับสามเสียงครับ สามสิบ ยี่สิบเจ็ดเป็นคุณฮาเล็กสิงห์มาวินชนะคะแนนไปครับปิดท้ายกันที่คู่ที่ห้าของรายการครับเป็นการป้องกันแชมป์ของเวทีราชดำเนินรุ่นซูเปอร์แบนตัมเวทครับ เพชรสมานสอสมานกาเมนจากสุรินทร์ครับ เจอกับเพชรศิลาวออุรชาจากจังหวัดอุดรธานีครับบ้านเกิดเดียวกันกับผมนั่นแหละพี่น้องนำไปประคำ ต่อยกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ครับ มาดูว่า วันนี้คู่ต้องปีคู่หนึ่งที่ต้องบอกว่า ต่างศึกต่างสายครับ เกียรติเพชรปะทะเพชรยินดี ยกแรกในคะแนนออกไปที่เพชรสมานครับ พอมายกสองเนี่ยเพชรศิลาครับไล่ยำครับทางด้านของเพชรสมานครับวูบวาบไปเหมือนกันครับเอารอดไม่รอด จัดเข้าซ้ายไป งางงางงางหมัดศอกโอ้มาทุกอย่างครับทั้งศอกทั้งบัตรครับมาครับ สับไปครับพยายามจะลัวครับนี่ยกสามครับ เพชรศิลาทำได้ดีครับช่วงปลายยกสองแล้วยกสามครับ แต่ว่าคุณผู้ชมครับพอเร่งไปหน่อยช่วงต้นๆครับทำให้ช่วงปลายๆตัวเองก็เริ่มที่จะแผ่วไปครับ ทำให้เปิดโอกาสให้จังหวะของเพชรสมานเนี่ย เปิดเกมทำทำบ้างครับ คือสามยกเนี่ยแกต่อยไปแกเหมือนแกมั่นใจแล้วครับท่านเพชรศิลาครับ เหมือนจะเอ๊ะตัวเองลืมไปหรือเปล่าว่าต่อยห้ายกฮะ ต่อยไปได้ยกสองยกสามแล้วเริ่มมาผ่อนเกมช่วงไปปลายแล้วยกมือด้วยยะเฟิร์มยกมาท่านได้จบยกรีบครับ <laughs> มวยต่อยห้ายกนี้เพิ่งจะยกที่สามครับ นี่ฮะรัวได้ครับเคยยิงก็ถ้าต่อยสามยกนี่เพชรศิลาเนี่ยชนะแน่ๆครับเพราะว่า ยกสองยกสามนี่ทำได้ครับ แต่พอแกทำได้แล้วไม่เหมือนกับไม่ต่อเนื่องครับเหมือนแรงก็จะแผ่วลงด้วยครับ นี่ฮะ จากนั้นนี่เปิดโอกาสให้เพชรสมานครับ เป็นมวยฝีมือที่ปกตินี่ถอยตั้งรับครับวันนี้เป็นฝ่ายเปิดเกมเดินครับคือคู่นี้เนี่ยใครเดินทำคนนั้นชนะครับ พอมาถอยตั้งรับเนี่ยกลายเป็นจังหวะขาดขาดเกินเกินครับ คู่นี้ก็คือถ้าชนะเนี่ยได้แสนห้าครับรางวัลพิเศษเงินรางวัลพิเศษครับ ชนะน็อกได้สองแสนแล้วก็ดุเดือดรับไปอีกคนละหนึ่งแสนครับ เดี๋ยววางเข่าซ้ายครับโอ้นี่หักบิดลงไปครับนี่มันเป็นช่วงจังหวะที่ชิงดำยกห้าครับ คาบลูกคาบดอกครับกำกำกึ่งกึ่งเนี่ยพอมาเสียหลักแบบนี้ครับ โอ้ดูเตะกินเปล่าไปครับ คือหมดสี่ยกเนี่ยคะแนนครับเสมอกันสองเสียงแล้วเพชรศิลาชนะอยู่หนึ่งเสียงครับจนมาตัดสินที่ยกห้าครับ มาเสียหลักแบบนี้นี่ก็ โอ้คิดหนักเลยครับ อาจจะแหมแบบ เพชรศิลาเนี่ยผมว่า วางแผนผิดพลาดไปหน่อยครับ ไปถอยยกสี่ถ้าเกิดว่าเดินยกสี่ก็ชนะแล้วครับ นี่ฮะ พอมาตัดสินใจยกห้ามันก็กลายเป็นนี่ครับ โดนงัดไปครับเหมือนจะขัดขาประการเตือนครับแต่ว่า เนี่ยถ้าเป็นมวยห้ายกเนี่ยถ้าเตือนแบบนี้มันจะมีผลถ้ามีเซียนมวยครับแต่เป็นรายการ RWS ไม่มีผลใดๆครับ เพราะในสนามไม่มีเซียนเล่นการพนันแล้วก็ไม่มีราคาใดๆทั้งสิ้นครับฉะนั้นเนี่ยตัดสินตามอาวุธนะครับแต่จังหวะนี้ก็เตือนบ่อยครับกรรมการต้องเลือกเอ่อเรียกเตือนทั้งสองคนให้ต่อยกันครับเรียกไปจนเวลาหมดซะอย่างนั้นครับนี่ครับ โอ้คะแนนไม่เอกฉันท์ครับสองต่อหนึ่งเสียงครับคุณผู้ชมครับ แฟนๆคิดเห็นอย่างไรครับคอมเมนต์เข้ามานี่ฮะเสี่ยโบ๊ทก็ มาอยู่มุมของเพชรศิลาครับมวยในสายศึกของตัวเองขณะที่ฝั่งทางแดงเนี่ยก็เป็นเพชรสมานครับทางด้านของ คุณตีสุวรรณครับทีมงานของเพชรยินดีแล้วก็มีคุณเดียเกียรติเพชรด้วยนะครับที่มาอยู่ทางทีมงานของเพชรสมานครับว่าเป็นมวยในสายศึกเกียรติเพชรครับสุดท้ายก็ เป็นทางด้านของเพชรสมานครับป้องกันแชมป์มาชนะคะแนนไปสองต่อหนึ่งเสียงครับคุณผู้ชมครับผลการแข่งขันของศึก RWS ก็วันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า มกราคมที่ผ่านมานะครับช่วงท้ายฝากด้วยนะฮะเพจข่าวมวยไทยออนไลน์ครับ เพจที่จะอัปเดตข่าวสารวงการมวยตลอดนะครับที่ไม่ควรพลาดครับไปติดตามมาได้ที่ทั้งเพจของมวยไทยออนไลน์นะครับ ชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ดูมวยไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับ ผมบีมรีพอร์ตรายงานผลนะครับเจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ